JBO ที่เดียวจบครบเรื่องออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเกม กีฬา IBM eSport อยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัส อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเรา JBO ที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับทุกท่านเรามาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ฟุตบอล BUNDESLIGA2 เยอรมันนะครับเป็นการพบกันระหว่างน้องใหม่ของลีกานี้นะครับชาลเก้04ครับพบกับฮัมบูร์กณสนามเฟรนช์ดิสอารีนาเวลาการแข่งขัน 1:30 นโดยประมาณนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูสถิติ5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันดีกว่าครับเริ่มจากเจ้าบ้านชาลเก้04แข่งไปทั้งหมด5นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป3แล้วก็เสมอไป2นะครับโดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวันที่16เอาชนะวิเทสไปได้ในเกมอุ่นเครื่องนะฮะ3-2มาส่วนทางด้านฮัมบูร์กกันบ้างนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับชนะไปถึง4แล้วก็เสมอไป1โดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวันที่17สามารถเอาชนะบาเซิลไปได้ในเกมอุ่นเครื่องนะครับ1-0มาถึงสถิติ head to head กันบ้างนะครับจากการพบกันหลังสุดของทั้ง2ทีมเนี่ย5นัดหลังสุดเป็นแบ่งกันชนะนะครับอย่างละ2ครั้งนะครับเป็นฮัมบูร์กชนะ2ชาลเก้ชนะ2แล้วก็เสมอไป1นะครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อครั้งล่าสุดเมื่อวันที่11มกราคมปี2020นะครับเป็นฮัมบูร์กครับพ่ายแพ้กับชาลเก้ไป0-4มาถึงสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมก่อนลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับเริ่มจากชาลเก้04เจ้าบ้านเนี่ยชาลเก้สูญเสียกำลังหลักไปเยอะหลังจากตกชั้นมานะครับแต่ขณะเดียวกันก็มีการเสริมทัพที่น่าสนใจมาหลายคนไม่ว่าจะเป็นแรบบี้มอร์ตอนโตนะครับจากสโต๊กซิตี้โทมัสอูเวยานจากเอเซสอักมานะครับมาตินคามินสกี้จากสตุตการ์ดส่วนกำลังหลักที่ยังอยู่เนี่ยก็จะมีลาฟเฟอร์มันนะครับชาลิฟซาเน่และโอซานคาบัก มาถึงส่วนทางด้านฮัมบูร์กกันบ้างนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไม่น้อยเรื่องของผู้เล่นนะครับพวกตัวใหม่ๆเนี่ยที่เซ็นเข้ามาน่าสนใจหลายคนไม่ว่าจะเป็นมิเกลฮอฟมันนะครับลูโดวิสไรท์จากบาร์เซโลนาเซบาสเตียนซาลอนนะครับดูแล้วเนี่ยน่าจะได้ลงสนามกันหมดเพื่อผนึกกำลังกับแข้งหลักๆอย่างเบเกอรี่ยัตตาและดาวิดกินซอมบี้ เรามาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญของวันนี้กันดีกว่านะครับเกมคู่นี้เนี่ยเปิดสนามบนสังเวียนลีก้า2เยอรมันดูแล้วเนี่ยน่าจะสู้กันสนุกนะครับเพราะทางด้านฮัมบูร์กเองก็ถือว่าเป็นทีมหัวตารางของลีกอยู่แล้วนะฮะวันนี้ต้องมาเจอกับชาลเก้ ที่เพิ่งตกชั้นมาแบบสดๆร้อนๆถึงชื่อชั้นของชาลเก้เนี่ยจะดีกว่าแต่เล่นในบ้านด้วยนะฮะแต่อย่าลืมว่าปัจจุบันพวกเขาเนี่ยไม่ใช่ทีมชั้นนำอีกแล้วนะครับด้วยความที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็เลยมองว่าตอนนี้เนี่ยการจูนแท็กติกเนี่ยน่าจะยังไม่ลงตัวดูแล้วฮัมบูร์กเนี่ยมีความพร้อมที่ดีกว่าและน่าจะบุกมาแบ่งแต้มได้อย่างน้อยนะครับด้วยผลแฮนดิแคปนะครับเป็นชาลเก้นะครับต่อที่ราคาปอปอผมมองว่าวันนี้ฮัมบูร์กน่าจะยันไหวนะครับผลออกมาเนี่ยไม่ 1-1 ก็ 2-2 นะครับหรือไม่ก็ no score ไปเลยนะครับฟันธงวันนี้ยืนยันที่ฮัมบูร์กแล้วกันครับผมเสมอแน่นอนฟันธง 100% ครับผม ก่อนแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ และสุดท้ายนี้นะครับขอฝากกันไปด้วยกับเกมสนุกเกมมันๆนะครับที่ใต้คลิปของเรานะครับอย่าลืมเข้าไปร่วมเล่นร่วมสนุกกันนะครับมีของรางวัลแจกอีกมากมายเลยนะครับลองไปเล่นลองไปสนุกกันครับเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ